สำหรับรถไฮบริดของ โตโยต้า ก็มีหลายรุ่นด้วยกันนะคะ วันนี้จุ๊บแจงก็จะพามาชม Corolla Cross Hybrid Premium Luxury คันนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1.8 ลิตร ผสาน 2 พลังมอเตอร์ไฟฟ้า และเครื่องยนต์ 2ZR FXE ตอบทุกรูปแบบการขับขี่เร็วแรงมั่นใจ ขับสบายทั้งในเมืองและก็นอกเมืองเลยค่ะ ในส่วนของการออกแบบรถรุ่นนี้นะคะ ก็ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยค่ะ รวมความเรียบหรูแล้วก็ดูสปอร์ตในคันเดียวเลย ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ในส่วนของการทำงานระบบไฮบริดขณะออกตัวแบบ Full Hybrid ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ ขณะขับขี่ปกติด้วยความเร็วคงที่ เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานพร้อมกันอย่างเหมาะสม เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงสูงสุด พลังงานส่วนเกินจะถูกแปลเป็นพลังงานไฟฟ้าส่งไปเก็บสะสมในแบตเตอรี่ไฮบริด ขณะเร่งความเร็วเครื่องยนต์และระบบ Full Hybrid พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง 2 ตัว ผสานการทำงานร่วมกันอย่างเต็มพลัง แบตเตอรี่พลังงานไฟฟ้าเสริมเติมพลังเพื่ออัตราเร่งสูงสุด ขณะลดความเร็วและเบรก เครื่องยนต์หยุดการทำงาน มอเตอร์ไฟฟ้าจะแปลงพลังงานไฟฟ้าส่งไปเก็บสะสมในแบตเตอรี่ไฮบริดขณะจอดเครื่องยนต์หยุดการทำงาน ระบบ Full Hybrid ช่วยให้ระบบปรับอากาศทำงานตามปกติในขณะจอด โดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไฮบริดเพียงอย่างเดียว เมื่อแตะเบรกและจอดมอเตอร์ไฟฟ้าจะช่วยประคองให้รถหยุดได้อย่างนิ่มนวล ฟังกันมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆคิดว่ารถไฮบริดของโตโยต้าน่าใช้มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ สนใจครอบครองรถไฮบริดสักคันโทรหาจุ๊บแจงตามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ